ยินดีต้อนรับสู่ FH Auto Review ซึ่งเป็นช่องที่นำเสนอข้อมูลเชิงลึก รีวิวรถอย่างละเอียดและอัปเดตล่าสุดในแวดวงยานยนต์ โดยมุ่งเน้นตลาดไทยเป็นหลักหากคุณชอบติดตามรุ่นใหม่ๆ รายละเอียดสเปค และการวิเคราะห์ฟีเจอร์ที่สำคัญต่อผู้ใช้จริง คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกหนึ่งในรถกระบะขนาดกลางที่คุ้มค่าที่สุดในตลาด นั่นคือ สองพันยี่สิบหก MG Extender รถรุ่นนี้สร้างชื่อในวงการยานยนต์ไทยด้วยสไตล์ที่โดดเด่นและการออกแบบที่ตอบโจทย์การใช้งาน ผสมผสานความอเนกประสงค์และความสบายในราคาที่แข่งขันได้ ในรีวิวนี้เราจะพาคุณสำรวจสมรรถนะ ฟีเจอร์ห้องโดยสารการออกแบบและเหตุผลว่าทำไมรถคันนี้อาจเหมาะทั้งงานและชีวิตประจำวัน MG Extender เป็นผลงานของ SAIC Motor แม้จะติดตรา MG แต่ก็ใช้พื้นฐานเดียวกับ Maxus ที หกสิบ จุดเด่นของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มาจากการเปลี่ยนใหญ่โตหากแต่เป็นการปรับปรุงรายละเอียดของแพ็กเกจที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว รถยังคงมีตัวถังหลัก สอง แบบ คือ Giant Cab หรือ จี ซี และ Double Cab หรือ ดี ซี วันนี้เราจะเน้นที่รุ่น Double Cab สี่ ดับเบิลยู ดี ซึ่งได้รับความนิยมในไทยเพราะความสารพัดประโยชน์และความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้นสำหรับผู้โดยสาร ใต้ฝากระโปรง MG Extender ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร แรงบิดมาเร็วที่รอบ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีเหมาะสำหรับการบรรทุกของหรือไต่ทางชัน เกียร์มีทั้งธรรมดา หก สปีด และอัตโนมัติ หก สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ในรุ่นท็อปช่วยให้สลับโหมดได้ตามสภาพทาง ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนชนบทถนนเมือง หรือเส้นทางออฟโรดเบาๆ Extender ก็ให้ความมั่นใจและนิ่งเสมอ ด้านขนาดและรูปลักษณ์ สองพันยี่สิบหก MG Extender มีมิติยาวประมาณ ห้าพันสามร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตร ฐานล้อ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ทำให้ภายในกว้างขวางและกระบะบรรทุกใหญ่ รุ่น Double Cab สูงราว หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร พร้อมระยะจากพื้นถึงตัวรถกำลังดี เสริมภาพลักษณ์แข็งแกร่งด้านหน้ามีกระจังโครเมียมขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดและซุ้มล้อสีดำดุดันช่วยเพิ่มความบึกบึนบนท้องถนน ภายในห้องโดยสาร MG ให้ความสำคัญกับความสบายของผู้ขับและผู้โดยสาร แผงคอนโซลและแผงประตูใช้โทนสีดำน้ำตาล พร้อมวัสดุนุ่มมือเบาะหนังในรุ่นสูงสุดรองรับสรีระดีและให้ทัศนวิสัยยอดเยี่ยม หน้าจอสัมผัส สิบ นิ้วตรงกลางติดตั้งระบบ MG i-Smart รองรับสั่งงานด้วยเสียงเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ตรวจวิเคราะห์รถแบบเรียลไทม์และสั่งงานรถจากแอปได้จริงเป็นเทคโนโลยีที่ใช้งานได้จริงไม่ใช่แค่ลูกเล่น ฟีเจอร์ใช้งานประกอบด้วยพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่งมาตรวัดดิจิทัลในบางรุ่นช่องแอร์หลังและลำโพงสูงสุด หก ตัวมอบประสบการณ์เสียงพอเพียงสำหรับครอบครัวหรือทีมงาน รุ่น Double Cab มีพื้นที่เบาะหลังโปร่งโล่งเหมาะสำหรับเดินทางไกลพร้อมจุดยึดเบาะเด็ก ไอ เอส โอ เอฟ ไอ เอ็กซ์ เพิ่มความปลอดภัยสำหรับครอบครัว พูดถึงความปลอดภัย เอ็ม จี ใส่มาให้ครบครันระบบควบคุมเสถียรภาพออกตัวบนทางชันและควบคุมการลงทางลาดชันเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ถุงลมนิรภัยคู่หน้าในรุ่นพื้นฐาน และสูงสุด หก ใบในรุ่นท็อปกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาระบบตรวจวัดแรงดันลมยางและเตือนออกนอกเลนก็มีให้เซ็นเซอร์กระยะและกล้องถอยช่วยให้ใช้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้น โดยเฉพาะในเมืองที่จอดรถคับแคบสำหรับกระบะในช่วงราคานี้ชุดความปลอดภัยถือว่าน่าประทับใจ หนึ่งในเหตุผลที่ MG Extender ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในไทยคือราคาที่จับต้องได้ รุ่น Giant Cab เริ่มราว ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วน Double Cab สี่ ดับเบิลยู ดี เกียร์อัตโนมัติพร้อมฟีเจอร์เต็มอาจแตะ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท ทำให้ถูกกว่าคู่แข่งเบอร์ใหญ่เช่น Toyota Hilux และ Ford Ranger แต่ยังให้สเปคใกล้เคียงกันโปรแกรมรับประกันของ เอ็ม จี และศูนย์บริการที่ขยายตัวต่อเนื่องในไทยยิ่งเพิ่มความอุ่นใจระยะยาว คุณภาพการขับขี่ก็ได้รับการปรับปรุง ช่วงล่างอาจไม่อ่อนนุ่มเท่า เอส ยู วี แต่ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีพวงมาลัยเบาเพียงพอสำหรับขับในเมืองและให้ฟีดแบ็กพอตัวบนทางหลวง ระดับเสียงรบกวนภายในจัดการได้ดี แม้ใช้ความเร็วสูงห้องโดยสารยังค่อนข้างเงียบ ทำให้การเดินทางใกล้สบายขึ้นไม่ว่าจะเป็นทริปธุรกิจหรือนำครอบครัวออกนอกเมือง พื้นที่กระบะใช้งานได้จริงรุ่น Double Cab ให้พื้นที่มากพอสำหรับธุรกิจประจำวันหรืออุปกรณ์ท่องเที่ยว เอ็ม จี มีอุปกรณ์เสริมอย่างผ้าปูพื้นกระบะและฝาปิดให้เลือกเทลเกตเปิดปิดง่ายพร้อมหูเกี่ยวล็อกที่จัดวางสะดวกเพื่อยึดสัมภาระ สองพันยี่สิบหก MG Extender ไม่ได้พยายามปฏิวัติวงการกระบะ แต่ส่งมอบสมดุลอันฉลาดระหว่างความคุ้มค่า ฟีเจอร์และสมรรถนะจึงเหมาะสำหรับเจ้าของกิจการขนาดเล็ก ครอบครัวที่ต้องใช้กระบะเป็นครั้งคราว หรือใครก็ตามที่ต้องการรถยูทิลิตี้แข็งแกร่งมีสไตล์โดยไม่ทิ้งเทคโนโลยีและความปลอดภัย ด้วยการอัปเดตรายละเอียดและแนวคิดยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลาง เอ็ม จี จึงเสริมฐานในตลาดกระบะไทยได้อย่างต่อเนื่อง ที่ FH Auto Review ภารกิจของเราคือมอบรีวิวรถที่เป็นประโยชน์ ละเอียดและตรงไปตรงมาที่สุดเราแปลงสเปคซับซ้อนให้เข้าใจง่ายในโลกการใช้งานจริง เพื่อให้คุณตัดสินใจก่อนซื้อได้อย่างมั่นใจ หากคุณเห็นว่ารีวิวนี้เป็นประโยชน์หรือให้ข้อมูลที่คุณกำลังมองหาอยู่ กรุณากดติดตามช่องของเราการสนับสนุนของคุณช่วยให้เราขยายเติบโต และนำเสนอคอนเทนต์ยานยนต์ที่แม่นยำที่สุดสำหรับตลาดไทย ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในวิดีโอต่อไป